แม่ยอมติดยาเป็นเพื่อนลูกชีวิตของโจ้อดีตดาราดังค่ะเชื่อว่าหลายท่านต้องรู้จักกันค่ะแล้วก็กำลังคิดอยากจะเลิกกับสิ่งที่ไม่ดีอยู่กำลังพยายามอย่างมากเลยวันนี้ทางทีมงานเลยจะพาทุกท่านไปชมกันที่ก่อนหน้าดาราหนุ่มคนนี้เองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่เคยทดลองกับสิ่งไม่ดีมาแล้วหลากหลายค่ะตอนนี้ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะหากย้อนเวลากลับไป 20 ปีที่ผ่านมานี้ทุกคนต้องรู้จักหนุ่มน้อยคนนี้ค่ะสำหรับโจ้ จักรกฤษณ์ที่เขานั้นเคยเป็นหนึ่งใน4ยอดกุมารเป็นละครพื้นบ้านที่ประสบความสำเร็จอย่างมากโจ้ จักรกฤษณ์เป็นดาราดังและมีผลงานอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็ในด้านของความสามารถความหล่อความเท่ของเขาทำให้เจ้าตัวประสบความสำเร็จแต่ทุกอย่างมี2ด้านเสมอไปหนุ่มโจ้เองเนี่ยเปิดเผยนะคะว่าด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นดาราตั้งแต่เด็กๆทำให้เขาเป็นเด็กนิสัยไม่ดีเพราะคิดว่าตัวเองเก่งและโดดเด่นมากกว่าคนอื่นทำให้หนุ่มโจ้คบแต่เพื่อนที่ไม่ดีที่พากันไปในทางที่ไม่ดีเขาก็คือคนที่ไม่ดีเกเรมาโดยตลอดค่ะเขาทำทุกอย่างที่คนไม่ดีทำอย่างการทดลองสิ่งไม่ดีผิดกฎหมายหนุ่มโจ้เผยว่าตัวเขาเองเนี่ยทดลองมาตั้งแต่อายุได้แค่14 ปีเท่านั้นแหละค่ะโดยทดลองกับเพื่อนๆแก๊งเดียวกันจนทำให้เขาติดมันจนได้วันหนึ่งแม่เขามาเห็นคุณแม่ของเขาเนี่ยแทบรับไม่ได้แทบใจสลายเลยพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกชายออกจากเรื่องแบบนี้ได้และเขาเผยว่าแม่ของเขาไม่เคยว่าไม่เคยบ่นหาหนทางทุกอย่างให้เขาหยุดมันแต่เขาก็ไม่ฟังเขาก็ลองหลายๆอย่างจนหากแบบหยุดไปก็มีอาการคิดไปเองเห็นภาพว่ามีคนจะมาทำอะไรไม่ดีเรียกได้ว่าเป็นจุดที่ต่ำตกต่ำที่สุดในชีวิตคุณแม่ของเขาพาไปทุกที่แพงก็พาไปรักษาที่ไหนก็ได้ที่จะทำให้เขาหายในวันหนึ่งที่เขากำลังทดลองสิ่งไม่ดีอยู่แม่ของเขาเดินเข้ามาน้ำตาอาบแก้มแล้วนั่งลงข้างๆเขาพร้อมกับใช้สิ่งของไม่ดีสิ่งนั้นเข้าสู่ร่างกายไปด้วยบอกเขาว่าถ้าเขามีความสุขกับการใช้มันแม่จะขอใช้มันอย่างความทุกข์หนุ่มโจ้ก็เห็นอย่างนั้นพยายามที่จะเลิกมันให้ได้แต่เป็นเรื่องที่ยากมากๆกว่าจะผ่านเรื่องราวอะไรมากมายแบบนี้เขาเกือบไม่รอดเขาเจอเพื่อนของเขาจากไปต่อหน้าต่อตาจากการที่ลองสิ่งไม่ดีทุกอย่างที่เปลี่ยนไปให้เขามีวันนี้ก็คือคนเป็นแม่ของเขานั่นเองตอนนี้เขาเลิกสิ่งไม่ดีได้แล้วและกลายเป็นคนใหม่ชีวิตเขาตอนนี้เริ่มมีงานเข้ามาเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องขอปรบมือให้กับตัวเขาเลยแล้วก็รวมถึงคุณแม่ที่ไม่ทอดทิ้งลูกชายไปไหนทุกคนล้วนแต่เคยทำผิดพลาดมาในชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างจะกลายเป็นบทเรียนที่สำคัญทำวันนี้ให้ดีที่สุดคือสิ่งสำคัญที่สุดก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ